ยังไงครับลูกนี้
ผู้เล่นเราห้ามทัชบอลไหม
ครับ Salesian ได้บุกนะครับ มาครับ Salesian บุกก่อนนะครับบอล ตอนนี้ อยู่ที่ตรงกลางครับตรงกลาง ฉีกออกไปปีกยิง3คะแนนเลยครับลูกนี้ยังไม่ได้นะครับ rebound ได้ run เกมมาอย่างไวครับลูกนี้ลากเข้าไป1-2ยัดหลังออกไปครับ
เปลี่ยนถ่านไหม เปลี่ยนถ่านไหม มีถ่านนะเห็นพี่เปิ้ลบอก
รอ
หาย
ครับบางสะพาน rebound ได้ครับ ลากขึ้นมาลูกนี้ว่าไงครับ ยัดกลางเข้าไปดีดออกนอกออกไปเลย <laughs> ลูกนี้แรงไปหน่อยฮะ
อืม
โอ้ ดีมากครับสกอร์ยังนำอยู่นะ แต่ว่า นี่เลย นะฮะ
มาครับบางสะพานหลุดไปครับ น้องซาเลได้บอลครับลากไป fast break ว่าไง2คะแนนลูกนี้ ยังไม่ได้ครับ จำกัด rebound ได้ครับ โหสั่งแล้วบล็อกคน มาครับน้องไก่ปัดออกไปได้ครับ บางสะพานได้บุกตรงนี้ส่งออกปีกไป คืนกระจายครับกระจายข้ามไปครับ2คะแนนลูกนี้ยังไม่ลงครับน้องไนท์ rebound ได้ ส่งเร็วมาเลยน้องไก่ ว่าไงครับขออยู่ดีดออกมาที่ออมน้องออม3คะแนนลูกนี้สั้นไปครับยังไม่ได้ Rebound ได้ครับลูกนี้ ลากขึ้นมา ทางไหนให้ออมครับออมเคาะมา ตีออกไป3คะแนนเรียบร้อยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ฐานจะหมดหรือเปล่าเนาะ บางสะพานเอาคืนนะ ไม่ได้
มาครับบอลที่น้องมิก น้องมิกส่งให้น้องโชว์น้องโชว์หลอก ตามว่าไงส่งคืนน้องมิก มิกให้ได้ เข้าไปครับยังไม่ได้ครับอยู่โชว์ ลูกนี้แบ็คสวยมากครับ
รอ
โอ้ย
เหมือนถ่านจะหมดเปล่าไม่รู้ ระหว่างนี้อาจจะเสียงคัดๆหน่อยนะครับ อย่าไม่ค่อย หลอกไปเดินที่ยกข้ามไป ตรงนี้หลอกตรงนะเพื่อนไม่รู้เรื่อง
ลากขึ้นมาครับถึงห่วงเลยครับลูกนี้เควียงอัดแท่นไปครับยังไม่ได้ครับบางบาน
ไอ้จ้า
rebound ได้ครับ ลูกนี้ นะครับเพื่อนข้างสนามเรียกฟาวให้เลยนะ จนกรรมการต้องเป่าให้เลยครับ
ชัดแจ๋วขนาดนี้ ขอเวลานอกครับ ทาง SALESIAN
เขากลับเมื่อกี้
คืออันนี้รอบนี้กูพากไม่ทันเลยเนี่ยไม่รู้จักใครเลย มาครับเปลี่ยนฐานแล้วฮะ เปลี่ยนฐานแล้วคงจะดีกว่าเดิมฮะ
หวังว่า
ตอนนี้คือไม่รู้จะพูดอะไรครับ มาลูกนี้ว่าไงยังไม่ลงครับ เอาบอลมา น้องมิก rebound ได้ครับลากขึ้นไปครับ น้องมิกจะให้โจ คอสปิด step back ไปให้ไนท์ครับไนท์ขึ้นไปเรียกฟาวได้ครับ การเทนะครับเบอร์17น้องโช 18น้องไนท์ฮะ เบอร์5น้องออมครับ แล้วก็เบอร์14น้องมิก ผมเพียงอัดแป้นนะครับลูกนี้ยังไม่ลงฮะ แล้วก็มีเบอร์10น้องไก่ฮะ อีกทีครับกรรมการเป่าฮะว่าไงครับ เหยียบเส้นนะครับ ไม่น่าใช่ที่ใหม่นะ อ๋อบางสะพานบุกมาครับ นี่ ฉีกออกมาครับเป็นข้างล่างว่าไงส่งคืน ตามฝั่งไปยัดกลางมาลูกนี้ว่าไง อีกขวาไปได้ครับ ออกให้มิกว่าไงมิกไปที่โจ หลอกทีนึงความมาให้ไกด์เคาะข้ามมา2คะแนนลูกนี้ไหน rebound ไม่ได้โชยังได้ครับโดนแป้นทิปไปครับ เอาหลุดออกมาที่มิกเฉยเลยมิกให้ออม2 3คะแนนลูกนี้ยังไม่ลงบางสะพาน rebound ได้ครับ ลากขึ้นไปอย่างไวครับ2-3 คะแนนเลยลูกนี้ยังไม่ลงฮะ นี่ครับ ครับ ถึงให้ไกด์ หลอกทีนึงมาที่ออมให้โจ ว่าไงครับ
เริ่มดึกแล้วครับ
โจยัดไปที่ไหนครับ
ง่วงนอนนะ
ไหนมามิกมาไกด์ ออกดิออกมานี่ครับยังไม่มีใคร บางสะพาน rebound ได้ครับเควียงให้เพื่อนไปอ้าวบอลหลุดไปที่โชเฉยเลยครับ โชลากบอลขึ้นมา เล่นเองซะเลยทับซะเลย ครับเปลี่ยนน้องพีทลงมานะฮะ
น้องก็ไอ้คิงเกมครับก็ต้องเหาะแบบคิงเกมครับ
มาครับน้องโชเก็บไหมลูกนี้ยังไม่ได้ฮะ มีโอกาสหนึ่งครั้งนะน้องโช
ให้บอลง่ายๆบอลให้บอลง่ายๆบล็อกคนที่เราบอล คนก่อน บล็อกคน
ยังไม่เอานะครับเอาเพื่อนยัง rebound กลับมาได้ครับ ยังไงยังให้โช
แต่ Salesian เก็บบอลดีมาก
ยังได้อยู่มิกเรียกบอลมาให้ออง2-3คะแนนว่าไงเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เมื่อกี้แอบเห็นน้องเขาอมยิ้มฮะ
สะพานว่าไงบางสะพานยังไม่เอาสกอร์ฮะ ยัดล่างไปดีดออกนอกลูกนี้ข้ามไปทียัดล่าง3คะแนนไม่ลงครับปัดออกมายังคว้าได้ครับ โชเก็บบอลได้ครับ โชค่อยๆลากขึ้นมา ลงนี้โชให้ ออมยิงอีกแล้วครับยังไม่ลง ยัง rebound ได้ครับ ไม่ลงครับ
ซาเลเก็บได้เกือบทุกลูกเลยฮะ
มาครับน้องมิก มาครับบอลหลุดมาที่น้องโมแต่จับไม่ได้นะฮะ ครับบางสะพานของเวลานอกครับ ดีขึ้น มาครับบอลอยู่ที่น้องโช โชยัดมามิก ไปไกลครับไกลให้มิกมิกติดไปออม ออมให้มิก มิกลากเข้าไปให้โชโชยัดล่างไปที่ไกด์ไกด์โดนประกบอยู่ครับ ยังไม่ลงครับ ไปได้บอลครับ อาซาเลเซียยังได้บอลอยู่นะฮะ มาบอลที่น้องมิกครับ น้องมิกเคลี้ยงไปให้ไกด์ไกด์ข้ามไปถึงห่วงลูกนี้เรียบร้อยครับ มาทีนี้น้องโมลากขึ้นมาครับ ส่งให้เพื่อน ว่าไงน้องโมข้ามเข้ากลางไปโดนประกบ2ตัวครับลูกนี้ดีดออกไปให้เพื่อนที่กระจายอยู่ครับน้องบอสเคาะให้น้องโม น้องโมได้เข้าไปลูกนี้ยัดได้ให้เพื่อนดีดออกมาข้างนอกแล้วครับ
30 วิ
มาครับ Salesian น้องมิก ลากบอลขึ้นมาลูกนี้ ส่งให้ออม
20 วินาทีสุดท้าย
บอลที่มิกมิกให้ไกด์
15 14 13
ให้โชว์สอง ไม่ลงครับ บอล rebound ได้ กรรมการเป่าฟาวไปก่อนนะ ครับเป่าฟาวน้องไนท์ไปก่อนนะฮะ
เวลาครับเหลือ10 วินาที8 วินาที
อาสะพานส่งตัวจี๊ดลงมาครับ
8 วินาที
นนท์ครับ
6
ขึ้นมาครับลูกนี้
5 3 2 1
ตามขึ้นมาเจสกิน แล้วก็ขวากันไว้ลูกนี้ไม่ลง มาครับน้องโมน้องโมให้นนท์ นนท์ให้บอส นะครับบอลอยู่ที่น้องโมน้องโมได้เข้าไปติดครับ นี้ยึกอยู่ว่าไงน้องบอสน้องบอสข้ามไปส่งน้องโมอีกทีหนึ่ง2 3คะแนนยังไม่ลงครับน้องเต๋า rebound ไม่ได้ครับ กรรมการเป่า Salesian เหยียบเส้นไปก่อนนะ
ลูกไปหมดเลย
อันนี้ ครับยังไม่ลงครับ Salesian rebound ได้ลากขึ้นมาครับ ตรงนี้ เปลี่ยนไปให้เพื่อนครับ ลงไปยัดในดีดออกมาที่น้องมิก ดีดออกไปครับ ข้ามเข้าไป เรียบร้อย ว่าไงโอ้โห ลูกนี้ได้เข้ามาได้ครับ มาครับบอลที่นนท์ซัดซะเลย3คะแนนไม่ลงเลยไม่โดนเลยเลยฮะ บอลที่มิกลากขึ้นมาครับมิกให้เพื่อนเพื่อนไดเข้าไปเลยครับ
โอ้โห ออกมาแต่ไกลเลยครับ14-2
เรียบร้อย
ครับ
มาน้องนนท์ส่องอีกทีนึงครับยังแรงอยู่นะครับน้องบอส rebound ได้น้องบอสหยอดให้เพื่อนไม่รู้กันครับ มาฮะ มาน้องมิกเรียกบอลครับ นี่มิกให้ออม ออมยัดล่างไปครับคืนมาที่น้องมิกมิกไปที่ไกด์ไกด์2 3คะแนนลูกนี้เรียบร้อยครับ
ไอ้ยา for three
น้องบอสลากลงล่างไปครับเควียงยัดในไปโดนตัดบอลไปครับ มาบอลมาที่น้องมิกน้องมิกลากไปเจอตัวตัวครับเรียบร้อยไหม โอ้โหหยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับแต้มไหลเลยฮะ มาน้องโมตรงให้นนท์นนท์ลากขึ้นมาให้โม โมให้บอส บอสให้โม โมให้นนท์ ว่าไงนนท์ข้ามเข้าไปติดโดนลุมสองบอลมาที่น้องโมน้องโมโดนล้วงไปครับ ไกลลากไปลูกนี้เจอน้องบอสโอ้โห นิ่มๆเลยฮะ มาทีนี้น้องนนท์ลากมาครับให้น้องโม น้องโมทำยังไงดีครับโมให้นนท์ ให้โม มาให้บอส เอาโดนตัดบอลไปได้น้องมิกเวียงมาเพื่อนรับไม่ได้ฮะ มาบอลที่เต๋าเต๋าไปบอสเลยฮะ บอสให้โมครับโมหลอกทีนึงสองคะแนนลูกนี้ยังไม่ลงครับ
ไม่ลงแล้วก็ข้ามแล้ว
มาครับ บอลมาอยู่ น้องมิก ให้ออมข้ามไปซะเลยลูกนี้ยังไม่ได้นะครับเพื่อน rebound ได้ส่งยัดหน้าเขาให้มาที่น้องออมอีกทีนึงข้ามอีกทีนึงไม่ลงครับ ยัง rebound ได้ครับโอ้โหขี้งกมากครับไม่ให้ฝั่งนู้นเลย ไก่ไดเข้าไปหลุดเลยครับเอาโดนห่วงทิพย์ครับ น้องพีลากขึ้นมาลูกนี้ยังไม่ได้ครับ
ลงไปครับ
มายังตัดบอลไม่ได้ครับ
ยัง steal ได้
ไปต่อนะครับ น้องนนท์ว่าไงหลุดมือไหม ไม่ได้ครับโดนออมล้วงไว้ นนท์ยังเอาคืนกลับมาได้โดนล้วงอีกทีนึง คุกคิกคุกคิกน้องมิกดึงช้าเลยฮะ
ไอเวน
มาส่งให้ไกด์
แบตจะหมด
ไกด์ให้บู บูลากเข้าไปดีดออกมาออม ออมดีให้บู บูมาน้องเอา ไม่รู้กันนะฮะ
40% เหลือ40
มาครับทีนี้น้องมิกลากขึ้นมาลูกนี้ว่าไง ส่งยัดหลังไปครับหลุดเลยไหม ยังไม่ได้นะครับ มาคืนมาที่น้องมิก น้องมิกยัดให้ออมออมเพียงข้ามมาลูกนี้2-3 คะแนนอย่างไวครับยังไม่ลง rebound ได้โดนบล็อกไปครับ ไปครับบางสะพานลากขึ้นมาลูกนี้ว่าไง ส่ง ไปครับยังยึกอยู่ สองไม้ยังข้ามเข้าไปครับข้ามเข้าไปแล้วก็คุยยังทิ้งเขาให้ครับ
เฮ้ยคุณจะพูดอย่างนี้ท่าออกจะสวย บูลลี่เนี่ย
โอ้โหน้องมิกลากไปโดน
โอ้ย
ลงด้วยครับ
ดูทรงไม่น่าผิวขนาดนี้นะฮะ
เนี่ยเมื่อกี้ว่าผมบูลลี่น้อง
โอ้ มันผิวขนาดนี้เลยนะ
ซาเลเล่นดีนะ
แต่ผมว่าเขาเจอถ้าเจอหัวหินกับสามยอดนี่สาเลทำไม่ได้นะ
เฮ้ยสามยอดโดนยำมาแล้ว
4 นาทีสุดท้าย
ใช่
หัวหินนะอาจจะสู้ไม่ได้
ทำแฮนเดิลบอลไปโดนตัดง่ายๆครับ 2-1 เอาไงโยกขวาไปยกลูกนี้
rebound ได้ครับของยี่ว่าไงยี่โดนลุมสามครับมาไหลบอลมาให้ออมออมให้ยี่ยี่ตองไหมเอาหลอกไปครับ
เต็ม ยัวเยียไปหมดนะ
มาให้ออมออมให้ยี่ยี่ยี่เควียงมาให้มิก
ซาเลเซียบี้หนักแล้วครับตอนนี้
มิกข้ามไปลูกนี้ไม่ลงครับ อันธพาล rebound ได้ เล่นเร็วเลยฮะโดนหวดไปฮะ บางสะพานเปลี่ยนตัว ทะเลเปลี่ยนตัวครับ เอาเรือน้องจีนลงไปนะฮะ มาบอลที่น้องโม ว่าไงโดนล้วงครับน้องจีนได้ครับน้องจีน รวบครับนอนรวบ บางสะพานเอาไงครับลูกนี้
22-3 แล้วฮะ
ใช่ฮะนี่ตาผมไม่ได้ฝาดใช่ไหม22 ต่อ 23ใช่ปะ
ไอ้คน เปลี่ยนเป็นฟอร์มโอ้โหเนี่ย
น่าจะใช่นะ
1 นาที 50 วินาทีเป็นไงครับแอร์สามลูกนี้อย่างสวยฮะ เอ้ยดึงจังหวะลูกนี้โยกอย่างสวยฮะ ต้องชมคนจ่ายครับดึงจังหวะเท่มาก1 นาที 28 วินาที1 นาที 20ครับ โดนเสีย turnover ครับ3-3ชิงแป้นไว้ได้ครับเก็บมาได้ Salesian บีนะครับ แต่ก็ยังไหลเป็น เรื่อยๆครับ กลางมีถ่ายลูกนี้ยกขึ้นไป กรรมการให้ฟาวครับ วางสะพานขอเวลานอก ตัวเลขลางมาก
มาครับน้องบูยิงลูกโทษลูกนี้เรียบร้อยครับ
ลูกแรกเก็บไปได้
สบายสบายนะฮะนิ่มๆเลย
พลังแห่งวายนอตครับ
วิ่งเปลี่ยนตัวกันอยู่ครับ ส่วนเมื่อกี้เป็น rebound นะฮะ
อาจจะเป็นพลังแห่งวายนอตครับรุ่นเดียวกับน้องนัทเลยฮะ
น้องบูลูกนี้เก็บไหม เก็บไม่ได้นะฮะ
ไม่เหลือครับ พลังแห่งวายนอต
ครับ
56 วินาทีสุดท้าย
บางสะพานลากขึ้นมา ส่งเพื่อนข้ามไปซะเลยหิ้วไปเลยครับยังไม่ได้ครับเหยียบเส้นนะ เปลี่ยนบอลนะฮะเรามีบอล เยอะนะเรามีผ้า เรามีคนเช็ดอยู่นะ เอาเรียบร้อยครับเหยียบเส้นนะฮะ
ไอ้
บางสะพานได้โอกาสบุกครับ
ยา แล้ว
มาครับบางสะพานได้บุกครับ ไหลเข้าไปลูกนี้ยัดมาโอ้โห
ไอ้ยา ตรงตัวเป๊ะ
ส่งให้ทีเดียวกันเองใช่ไหมฮะ
ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ
อ่านเกมขาดไม่รู้เหรอพี่
ผ่านข้ามจังหวะไปแล้วฮะ
มาครับ สะพานเรียกบอลแล้วไดขึ้นมาเจอโดนลุงไปหวดกันเทียทีนึงครับ
ดูจากเวลาครับ1 ช็อตครับพอดีฮะ ยังซับได้17 วินาทีสุดท้าย
แล้วก็ดันหลุดเข้าไปได้ครับ
12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
บาสะพานบี้เลยนะฮะ โอ้โดนใจนะฮะ3 คะแนนลูกนี้ ยิงดับฝันไปเลยฮะแต้มห่างไปอีกครับ
หมดเวลาการแข่งขั